บอนสีสวย 234 บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ 0649310997 สวัสดีจ้า234บารมีบอนบอนสีสวยมาแล้วมาแล้วเขาจะส่งพี่ไปรษณีย์ครับผมจะส่งมาเหมาไปรษณีย์50 บาทเด้อส่งด่วนจีไปรษณีย์จ๋า3ต้นส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางเนาะโทร 0649310997 โทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยจ้าบอนสีสวยมาแล้วมาแล้วอ่ะเริ่มกันที่นี่เลยครับพี่นี่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยจัดมาเลยจ้ะต้นนี้ต้องมนตา ด่างอย่างสวยครับพี่แดงแป๊ดหาบครึ่งเด้อ350 บาทครับผม ต้องมนตากระถาง6 นิ้ว สวยๆครับพี่ไม้ต้นนี้กระแสกำลังมาแรงต้องมนตาจ้าสวยๆเลย ต้นนี้เนาะอ่ะด้านบนครับพี่ นี่จ้ะเศรษฐีปีชวดด่างสวยๆเลยครับผมต้นนี้เฮ้ยหลอดไม้มาแล้วหลอดไม้มาแล้วนี่เลยครับพี่โฟกัสกันให้เห็นหลอดไม้มาแล้วด่างสวยแน่แม่จ๋าครับพี่เศรษฐี ปีชวดนี่เลยจ้ะ250 บาทครับผมเศรษฐีปีชวดเนาะกระดาษทาง6สวยๆ เช่นกันจ้ะอ่ะด้านในเป็นไม้แผงนะพี่ซับรุ่งโรจน์เด้อหน้าแผงใครชอบแบบว่าสวยๆละมุนละมุนนะพี่อันนี้เป็นไม้แผงนะครับไม้พาแผงซับรุ่งโรจน์แผงจ้ะ200 บาทครับผม ต้นนี้ งามๆละมุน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 ครับพี่ อ่ะมาไม้แลครับผมนี่เลยเหลืองทองอลามแท้แลตำลึงฮันแน่เกสรภูมิลินจ้าพี่ๆไม้แรสวยๆต้นนี้เอาจริงนะตอนนี้เกสรราคาพุ่งมากราคากระโดดไปไซส์นี้ 1,400 ถึง 1,500 แล้วครับพี่ๆนี่เลยจ้ะเกสรภูมิลินแต่ของผม ยังเท่าเดิมครับพี่750 บาทจ้ะพี่นี่เลยใครพุ่งพุ่งไปผมไม่พุ่งด้วย750 บาทครับผมเกสรภูมิลินไม้แรที่ใครก็ตามเก็บเลี้ยวราคาพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ด 1,400 1,500 กระถาง6 นิ้วครับพี่ต้นนี้นะ750 บาทจ้ะผมไม่พุ่งกับเขาให้เขาพุ่งกันไปอ่ะมากันที่ต้นนี้จ้ะมงคล จักรวาลจ้ะพี่จ๋าต้นนี้ไม้แผงเด้อมงคลจักรวาลแผงจ้ะ450 บาทใครชอบหน้าแผงด่างสวย ด่างออกม่วงแล้วพี่ใบใหม่เปิดออกส้มนี่เลยม่วงอมส้มส้มอมม่วงครับพี่นี่จ้ะเป็นมงคลจักรวาลครับพี่แผงนะจ๊ะ450กระถาง6 นิ้วปกติผมจะขึ้นแต่หน้าปกติเนาะเนี่ยเพิ่งจะมีนี่เลยพี่ต้นแรกเลยต้นแรกเลยเจอแผงเจอแผง สวยๆเหมือนกันจ้า ต้นนี้เอ้าด่างสวยเดี๋ยวผมหมุนให้อืดหมุนให้ดูสดองเอวด้านนี้ครับพี่ด่างสวยๆไม้ใหม่ไม้แรเช่นกัน ชื่อว่าซับประสานครับพี่ๆซับประสานหน้าสวยๆเลยต้นนี้550 บาทจ้ะไม้ใหม่ไม้แรกระถาง6 นิ้วเช่นกันซับประสานครับพี่ นี่เลย สวยแต่เด็กตอนโตก็สวยสวยครับพี่ซับประสาน ด่างเหลืองใบโกมครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ฟอร์มสวยเช่นกันหลอดใหม่มาแล้วผมบอกเลยต้นนี้อุดมสมบูรณ์มากครับพี่เพราะหลอดอ้วนตุ๊บตับออกมาเลยสวยๆจ้ะนี่เลยอุทยานหลวงราชพฤกษ์450 บาทจ้านี่เลยนู้นใบนู้นใบนู้นริมนู้นก็สวยนะพี่นี่ฟอร์มเต็มเนาะ450 บาทอุทยานหลวงราชพฤกษ์จ้ะ ด้านในลิ้นมังกรไฟครับพี่โอ้โหต้นนี้แดงสวยแสบตาครับพี่นี่เลยจะด่างสวย550 บาท ลิ้นมังกรไฟครับผมต้นนี้กระถาง6 นิ้ว เช่นกันจ้า ด้านข้างนี้เดี๋ยวผมขยับกันนะพี่เดี๋ยวโอ้ติดเสาติดเสาเว้ยตู้นี้เหลี่ยมนี่ติดเสานี่เลยครับผมต้นนี้ เทพสายลุง หน้า เหลืองทองครับพี่มีแดงตัดกระจายกระจายมาด้วยอย่างงามใบนี้ชมพู นี่เลยจ้ะเทพสายลุง หาที่ไหนก็หาได้ครับพี่แต่หาสวยๆแบบนี้ได้ที่ไหนอันนี้300 บาทกระถาง6 นิ้วครับพี่กระถาง6เทพสายรุ้ง หน้าเทพๆแบบนี้มีต้นเดียวจ้ะพี่จ๋า คัดเน้นๆต้นนี้300 บาทกระถาง6 นิ้วเทพสายรุ้ง นี่เลย หน้าสวยเทพจัด เนื้อดวงไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์กระถาง6 นิ้วไม้แยกหน่อสวยๆตรงนี้แบ่ง2ต้นครับพี่เดี๋ยวขึ้นต้นหน้านี้ก่อนต้นที่1ใบใหญ่เทียบฝ่ามือแล้วกันครับพี่มือผมก็ใหญ่เด้อแต่ใบใหญ่เท่าฝ่ามือนี่จ้ะเนื้อดวงเนื้อดวงไม้หน่อกระถาง6 นิ้วไซส์ใหญ่ ต้นโตจ้ะพี่ต้นเดียวเต็มถาดถาดนี้เพื่อเธอ 1,500 บาทจ้ะเนื้อดวงต้นที่1ไม้แยกหน่อครับพี่นี่เลยจ้ะแดงแน่แม่จ๋าแดงแจ๊ดแดงแจ๋แดงทุกใบไม่มีหลุดครับผมเนื้อดวงต้นนี้ต้นที่1นะพี่ต้นที่2ด้านในครับพี่นี่เลยจ้ะต้นนี้ครับพี่เหนือดวงไม้แยกหน่อกระถาง6 นิ้ว 1,500 บาทต้นที่2ครับพี่ นี่เลย ใครแดงกว่านี้ครับพี่เคยเจอแดงกว่านี้มาประชันกันได้ฮันแน่แดงจริงๆแดงสวยแสบตานี่จ้ะใบใหม่ล่าสุด แล้วประเด็นคือแดงแดงแล้วนี่คือไม่หลุดเลยนะพี่ไม่ใช่มาแดงใบหลุดใบอย่างนี้นี่ไม่ใช่จ้ะพี่ไม้หน่อ แดงทุกใบแดงสวย 1,500 บาทเหนือดวงจ้าต้นที่1หรือ ต้นที่2เลือกได้เลยจ้า มณีล้อมเพชรต้นนี้หน้าแผงครับพี่นี่เลยใหญ่ฟู6กระถาง6ร้นๆจ้ะพี่สวยๆน้องให้ดูกันใกล้ๆเนาะตอนนี้มณีล้อมเพชรหน้าแผงจ้ะดังสวยๆ100 บาทครับผมต้นนี้กระถาง6 นิ้วดารานภรสแฮะดารานพรัตน์จ้ากระถาง6เช่นกันป้ายสวยๆครับพี่ฟูๆเนาะกระถาง6 150 บาทครับผมดารา นพรัตน์ครับผม น้ำมังนนน้ำมังนนนี่เลยด่างหน้าชมพูนะครับ100 บาทนี่ฟอร์มใบดกมากเลยต้นนี้ใบดกมากณเมืองนนท์100 บาทใบหอกด่างกันหน่อยจ้าต้นนี้ปื๊ดเดี๋ยวผมหมุนก่อนนี่จ้ะ ชื่อว่าเพชรภูผานะครับผมด่างขาว ตอนโตแบบว่าเริ่มแบบว่า มีหัวแล้วพี่นะฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่แล้วกันตอนฟอร์มใหญ่จะมีด่างเขาจะเปิดหน้าด่างเหลืองด่างเหลืองทองนะครับผมต้นนี้เพชรภูผา200 บาทจ้ะใบหอกด่างด่างสวยๆด่างทุกใบไม่มีหลุดครับผม มาทางด้านนี้ เว้ยต้นนี้นี่ให้ดูหลอดให้ดูหลอดครับพี่นี่เลยจ้ะ นี่กัดสีสวยออกมาเลยนี่จ้ะพานทะเลครับพี่พานทะเลฟอร์มนี้กัดสีสวยหลอดใหม่มากลางปุ๊บเปิดหน้านี้แน่นอนครับพี่นี่พานทะเลกระถาง6 นิ้ว200 บาทจ้ากัดสีสวยมาแล้วเต็มฟอร์มเต็มคาราเบลแบบนี้นะครับ ลูกไม้ด่างจ้าต้นนี้เดี๋ยวผมขึ้น ต้นแม่ให้ดูแล้วกันครับพี่นี่เลยเดี๋ยวจะนึกหน้ากันไม่ออกเลยพี่ชมพูหวานแบบนี้เลยตอนเล็กเขาจะด่างขาวแบบนี้แหละแล้วก็ค่อยๆเปิดออกชมพูจนชมพูเข้มเต็มฟอร์มนะครับพี่นี่เลย ลูกไม้ด่างชมพู สวยๆ250 บาทจ้ะ ฟอร์มเต็มอย่างต้นแม่ที่ขึ้นให้ดูนะครับพี่ สวยจัดเลยตอนโตเอาไปเลี้ยงไปปั้นกันต่อเนาะเมืองเกาะเกร็ดครับผมเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงเกาะเกร็ดแผงน้ำม่วงนะครับผม400 บาทกระถาง6 นิ้วครับพี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ ฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงนี่เลย เม็ดแจ่มๆด่างม่วงสวยๆนะครับผม เกาะเกร็ดเราจะมีด่างขาวด่างเหลืองเนาะอันนี้ด่างม่วงครับพี่ด่างแดงรอก่อนเด้อด่างแดงยังใบเดียวอยู่ครับพี่กำลังปลูกไปรุ่นโตนี่ไปหมดอยู่ ด่างแดงรอก่อนนะครับต้นด่างม่วงไปก่อน ฟอร์มใหญ่ป้ายสวยใบตึงลูกของสยามครับพี่นี่เลยจ้ะบังเกิดเกล้าโอ้โหใบใหม่เป็นไง สวยๆครับพี่สวยทุกใบ ป้ายสวยๆ350จ้ะบังเกิดเกล้ากระถาง6ล้นใบตึงๆป้ายสวยๆแจ่มๆนี่เลยบังเกิดเกล้าครับผม งามแท้งามแท้อ่ะชินบัญชรชินบัญชร หลอดใหม่นี่เลยอ่ะผมไม่ดูใบรองก่อนใบนี้ครับพี่นี่เลย กัดชมพูสวยแล้วชินบัญชรนี่ครับพี่หลอดใหม่ใบใหม่ ฟอร์มเต็มล้น6ครับพี่ชินบัญชร200 บาท กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วหรือจะเป็นต้นบนครับพี่หรือจะเอายกแพ็คคู่ก็ได้ <laughs> อาชินบัญชรต้นนี้ต้นที่1นะต้นที่1ชินบัญชรต้นที่2ครับพี่กัดชมพูสวยเช่นกันหลอดใหม่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่นี่เลยสวยแข่งต้นที่1ออกมาเลยต้นนี้ชินบัญชรต้นที่2ครับพี่ต้นที่2 200 บาทจากกระถาง6 นิ้วเช่นกันจ้า ส่วนต้นนี้อ๋อใบใหม่ก็ป้ายสวยๆกันออกมาแล้วแบบนี้จ้ะ ริมนภาครับพี่ริมนภา450ครับพี่ราคาก็พุ่งเช่นกันนะต้นนี้ไป 1,000 ถึง 1,200 บาทแล้วจ้ะริมนภาไม่รู้เขาตามหา อะไรกันกระแสพุ่งขนาดนั้นครับพี่แต่ผมก็ยัง450คือเก่าจ้ะกระถาง 5.5 ริมนภา ป้ายชมพูสวยๆครับผมไม้ฟอร์มดกครับพี่นี่เลยบอนด่างณรินทิพย์ครับผม250 บาทจ้าใบหอก ด่างฟอร์มพุ่มสวยๆเนาะณรินทิพย์ณรินทิพย์ นี่จ้ะ ส่วนต้นนี้ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหมอ่ะต้นนี้เป็นเศรษฐีปีชวดนะครับพี่ๆต้นที่2เนาะผมขึ้นไปแล้วตอนต้นคลิปก่อนหน้านี้ ต้นหนึ่งอันนี้โอ้ยหลอดใหม่หลอดใหม่นี่ ด่างแน่แม่จ๋าสวยๆ250 บาทครับพี่เศรษฐี ปีชวดต้นที่2จากต้นที่2ต้นที่2มาถัดมาทางเหนือดวงเหนือดวงเหนือดวงครับพี่ป้ายแดงสวยๆกระถาง6 นิ้วครับพี่เหนือดวง550 บาทครับผมต้นที่1ต้นที่1นี่เลยหรือใครจะเป็นยกต้นใหญ่ไม้หน่อตอนต้นคลิปก็ได้นะพี่ตอนนั้นสวยๆนะสำหรับใครชอบไม้ใหญ่นะอันนี้เป็นเหนือดวงไซส์กลางๆนี่ไซส์กลางๆต้นที่1นะครับเหนือดวง550 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2นี่ใบใหม่ตรงกลางยังพุ่งไม่สุดจ้ะโอ้โห แดงจัดเลยแดงจัดเลยเหนือดวง550 บาทกระถาง6 นิ้วต้นที่2ครับ นารีบูรพาจ้าต้นนี้ชมพูสวยหวานไซส์ใหญ่เด้อพี่ๆกระถาง6 นิ้วนี่ครับอยู่มุมตู้ผมเอื้อมเอาถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่เอื้อมเอานี่จ้ะใบใหม่ล่าสุดนารีบูรพาฟอร์มใหญ่ไซส์สวยครับพี่ต้องบอกว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยต้นใหญ่ล้น6จริงๆ150 บาทจ้ะนารีบูรพาหน้าสวยๆครับพี่แบบนี้นานๆทีไม่ค่อยจะมีหน้าเข้มๆแบบนี้นะพี่ชมพูสวยเข้มเลยต้นนี้มีผม ปลูกใส่คู่ไปด้วยครับพี่มีขึ้นไปต้นนึงเป็นบอนด่างต้นนี้เพชรสมเด็จนะครับเพชรสมเด็จเนาะ ถือซะว่าแถมไปแล้วกันครับพี่แถมไปได้อีกหนึ่งต้นเพชรสมเด็จครับพี่เพชรสมเด็จเนาะนารีบูรพากระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้ว150 บาทนะครับผมต้นนี้เนาะ ลูกไม้จ้าลูกไม้ เหลืองเหลืองทองครับพี่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดชมพูตอนโตเนาะเป็นลูกไม้ผ่านะจ๊ะนี่เลยเม็ดสีเริ่มมาแล้วเขาจะกระจายเม็ดชมพูใหญ่กระจายทั้งใบเลยครับพี่ตัดกับพื้นใบเหลืองทองต้นนี้สวยๆเลยครับผม200 บาทจ้ะลูกไม้เหลืองทองเม็ดชมพูนะครับผมต้นนี้เนาะด้านใน นี่เลยงามๆผ่านร้อนมาแล้วบอกเลยว่าสวยเลยต้นนี้สีเลิกงานครับพี่ ล้มหายตายจากกันมาหายกันไปช่วงสงกรานต์ตอนนี้มาฟื้นแล้วครับพี่ฟื้นแล้วสวยเลยตอนนี้2ใบแต่สวยจัดสีเลิกงาม100 บาทกระถาง6 นิ้วครับผมนี่เลยสวยแน่แม่จ๋าครับพี่เป็นไม้มีหัวเพราะว่าผ่านช่วงร้อนสงกรานต์มาแล้วสวยเลยสวยเลยต้นนี้ครับพี่สวยแล้วอ่ะ น้ำมังนนน้ำมังนนครับผมต้นนี้หน้าสวยชมพูครับพี่ใบนี้เปิด สะโพกทองเรียบร้อยอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ผ่านร้อนผ่านสงกรานต์มาแล้วเช่นกันครับพี่ไม้หัวไม้หัวนี่เดี๋ยวผมหมุนให้ดู อ้าว เดี๋ยว นอไอเราก็จะหมุนให้ดูโซ่ทรงเอวเท่าไหร่ครับพี่มีหน่อมีหน่อมีหน่อเสยนี่เลยจ้ะครับพี่แล้วหน่อด่างด้วยเด้อหน่อด่างขึ้นหางแม่อยู่หน่อด่างขึ้นหางแม่อยู่ครับพี่200 บาทครับพี่ต้นนี้น้ำมังนนอันนี้ถือว่าเป็นไม้หัวนะพี่เนาะเพราะว่าเป็นไม้หัวมีหน่อครับพี่หน้าชมพูทอง แบ่งต้นนี้สำหรับใครที่ อยากได้ไปเลี้ยงฟอร์มกอพี่ก็ไม่ต้องแยกหน่อเนาะนี่เลยปล่อยให้หน่อเขาใหญ่โตคู่แม่ไปเลยครับพี่200 บาทจ้ะณเมืองนนท์ไม้หัวพร้อมหน่อเนาะ ใบกลมใบกลมด่างปลาคาครับพี่ม่านเมคาใครถามหาอยู่มาแล้วเด้อพี่จ๋า ใบกลมปลาคาร์ฟม่านเมคา250 บาทจ้ะพี่ต้นนี้ ใบกลมไม้ใหม่ชื่อว่าม่านเมคานะครับผมกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วสวยๆเลยครับผมต้นนี้ นี่เลยม่านเมคาอ่ะต้นนี้ ตับราศีจ้ะราศีมีนราศีมีนโอ้โห ใบใหม่ตืดใบนี้ครับพี่เปิดมาสุดจัด ประหลัดมาบอกอีกแล้ว250 บาทครับผมราศีมีนกระถาง6 นิ้วหน้าสวยแจ่มจึ้งแบบนี้เลยจ้า นางรักสดสวยๆจ้าพี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆนางรักสดหน้านี้แจ่มมากมันจะมีอีกหน้าหนึ่งนะพี่แดงตัดแดงเนาะผมว่ามันจะไม่แจ่มต้องต้นนี้ครับพี่แดงตัดเขียวเขียวตัดแดงจะมี สองต้นสองต้นสองต้นในกระถางเด้อนี่เลยครับพี่ฟอร์มกอแพ็คคู่นางรักสดหน้าเขียวตัดแดง150 บาทครับพี่ได้2ต้น ใน1กระถางและตรงนี้ใบกลมแดงๆครับพี่เมืองใหม่จะ2ต้น2ต้นใน1กระถางเช่นกันครับพี่150 บาทครับผมเมืองใหม่เมืองใหม่ นี่ใบกลมแดงๆต้นนี้เจ้าร้านช้างครับพี่บอนอีกหนึ่งต้นที่ไม่ค่อยมีใครทำมาปล่อยนะพี่เนาะนี่เลยเจ้าร้านช้าง นี่เลย หายากหายาก150 บาทครับผมนี่เลยป้ายสวยๆหวานๆครับพี่เจ้าร้านช้างกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วนี่เลยจ้าเนี่ยผมเล็งกันนะมีอะไรอีกมีอะไรอีก เพชรพระนครเพชรพระนครนะพี่ต้นนี้ด่างสวยๆยันหลอดใหม่หลอดใหม่นี่คือกลางเดี๋ยวนะพี่นี่ผมงายดูฮาร์ปครึ่งจ้ะ นี่ครับพี่ฮาร์ปครึ่ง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  เพชรพระนคร150 บาทครับพี่การันตีใบใหม่ฮาร์ปเคิงจ้านี่เลยงาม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 เนาะนี่จ้ะ เพชร พระนคร ส่วนต้นนี้ลูกไม้ครับพี่เป็นลูกไม้ด่างปลาคาร์ฟครับพี่หน้าหวาน ผมหมุนให้ดูนี่เลยจ้ะเขาจะด่างออก มันจะมี3สีนะพี่ ขาวเนาะชมพูแล้วก็อมเหลืองทองนี่ครับผมในใบนี้เลยสวยๆ ลูกไม้ด่างปลาคาร์ฟ250 บาทจ้ะต้นนี้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟขาวชมพูเหลืองทอง สวยๆจ้า ไม้ด่างเหลืองทองอีกสักหนึ่งต้นครับพี่ต้นนี้สวยไหมสวยไหมนี่เลยใบใหม่ ล่าสุดสวยแจ่มโบ๊ะครับพี่ด่างเหลืองทองเม็ดขาวแดงตัดมาเป็นบางใหญ่แผงนะครับบางใหญ่แผงเนาะกระถาง6นิ้วเหลืองทองสวยๆครับพี่250 บาทจ้ะ บางใหญ่แผงด่าง เหลืองทองสวยๆครับผม ด่างปลาคาร์ฟพี่ใบกลมด่างปลาคาร์ฟจ้าต้นนี้เจ้าปอแก้วครับผมกระถาง 5.5 นิ้วนี่เลยเปิดด่างแจ่มๆนะครับพี่นี่จะใบล่าสุดเนาะเจ้าปอแก้วเจ้าปอแก้ว150 บาทครับผมนี่เลยด่างปลาคาร์ฟ ใบกลมด่างปลาคาร์ฟใบกลมอ่ะด้านในด้านในด้านในเดี๋ยวนะมีอะไรดีเอ่ยอ่ะหลวงตาเมืองครับพี่หลวงตาเมืองต้นนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่ใครชอบแบบว่าด่างมาเยอะต้นนี้ครับพี่ด่างวากิวกระจายกระจายครับพี่เลี้ยงนอกตู้ได้ชิวๆเนาะนี่หลวงตาเมืองหลวงตาเมือง ต้นนี้จ้ะ150 บาทจ้ะกระถาง 5.5 นิ้วเช่นกันแต่สายโตแล้วนะสายโตสายโตครับพี่ หลวงตาเมืองนี่เลยเหมาะครับพี่ต้นนี้เหมาะเลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายจ้าเหลืองทองอร่ามแท้แลตำลึงพรพุทธะครับผมนี่เลยด่างสวยๆเม็ดสีแจ่มๆฟอร์มฟูกระถาง 6 นิ้วพรพุทธะ300 บาทจ้ะพี่จ๋าต้นนี้ไซส์ใหญ่ หน้าสวยๆพรพุทธะจ้า รูปงามน้ำไพเราะอ่ะ ตับราศีครับผมอันนี้ผมขึ้นราศีมีนไปแล้วนะเมื่อกี้นะพี่อันนี้ราศีเมษจ้ะราศีเมษราศีเมษนี่ใบใหม่ใบใหม่ นี่ใบใหม่สวยๆเลยราศีเมษเดี๋ยวผมหมุนด้านนี้ก่อนให้ดูใบนี้ก็ด่างครับพี่นี่เลยอ่ะ นี่ราศีเมษครับพี่250 บาทครับผมด่างฮาร์ฟครึ่งสวยๆใบใหม่นี่เลยจ้ะแดงสวยแสบตานี่เลยสวยขยี้ใจเลยครับพี่250 บาทราศี เมษกระถาง6 นิ้ว อ่ะบังเกิดเกล้าต้นนี้ครับผมเป็นต้นที่2นี่เพราะว่าผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะอ่ะบังเกิดเกล้าครับพี่350 บาทสวยๆตึงๆเช่นกันจากต้นนี้ หลอดไม้หลอดไม้มาแล้วบังเกิดเกล้า350 บาทกระถาง6 นิ้วต้นที่2ครับผม อมรรัตนโกสินทร์ครับพี่สวยทุกใบบอกเลยว่าสวยยันหลอดกระถาง6 นิ้วนี่ผมไปดูหลอดใหม่ครับพี่นี่เลยแดงสลับเขียวมาเลยครับพี่นี่แบบนี้แบบนี้อมรหลอดเบลเลอร์เลยครับ <laughs> หลอดเบลเลอร์เบอร์เตอร์เลยยกให้ดูครับพี่250 บาทจ้ะอมรรัตนโกสินทร์กระถาง6 นิ้วหลอดใหม่สวยแน่แม่จ้า สนใจต้นไหนครับพี่0649310997เด้อกิ้งกลางกลางกิ้งกันได้เลยจ้ะโทร add ไลน์ได้เลยเบอร์โทรด้านล่าง นี้เนาะ234บารมีบอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ